สควิกช่วย คุณป๋องตัวบึมจริง
งานที่พากย์กันนี้ก็ไม่เลวนะเนี่ยได้เสียงตอบรับดีอยู่ แต่ว่าชื่อไนท์มันจะยาวมาไหนวะโคตรยาวเลยแต่ละตัวเนี่ย
ฟังให้ดีออก
ก็นะ
กำลังเผชิญกับลอร์ดโอริ
ไม่น่ามีอะไรยาวกว่านี้ละมั้งยาวกว่านี้มันก็เวอร์ไปหน่อยแล้วล่ะ
บุตรชายของราชันวโรริโคโนเรมบุตรชายคนโตแห่งบ้านคาโนเรม
ไม่มีอะไรละก็เดี๋ยวไปพากย์งานอื่นต่อแล้วกัน หืม อะไรวะ
Huh? Huh?
มึงเอาจริงไอ้เซตหย่อเนี่ยนะมันจะยาวแค่ไหนกันเชียววะฮะ ปอกปะละล็อกปอกแป๊กก็แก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 ๊ก ฮะWhat the fuck is this? What? พี่จะยาวไปไหนเป็นชื่อตัวหรือบทสวดฮะ มาสิวะ
Challenge accepted.
โอเซทราผู้ยิ่งใหญ่มหาราชันผู้ไม่อาจเสื่อมคลายเคมริคารา มหาราชันแห่งเนเฮคาราราชาเหนือราชันผู้เบิกทาง ผู้ครอบครองเปลวเพลิงศักดิ์สิทธิ์ ผู้ลงทันร่อนเร่ ผู้รวบรวมให้เป็นหนึ่ง ผู้บัญชาการกองทัพทองคำ ผู้รูปโฉมเชิญบูชา ผู้นำมาซึ่งแสง บิดาแห่งเหยี่ยว ผู้ปูร่างผังเมืองผู้ปกปักทั้งสองโลกผู้รักษาซึ่งปัจจุบันผู้ถูกเลือกจากเพทราผู้เตรียมการสุดขอบฟ้ายอดกะลาสีแห่งวิเท ผู้อารักษ์ทั้งสองมิติ ผู้ไร้ข้อกังขาผู้ให้กำเนิดแก่การเริ่มต้นหายนะแห่งผู้ไร้ศรัทธา ผู้กลืนกินร่างวายชน ราชันแห่งหุบเขาชาเนล ผู้ขี่รถม้าศักดิ์สิทธิ์ผู้พิชิตเดรัจฉาน ผู้ชนะแห่งสนามประลองแห่งความตายเจ้าราชสีห์แห่งทะเลทรายแผ่ไพศาลจักรพรรดิแห่งผืนทรายไม่หลับไหลผู้ทรงถือคทายอดเหยี่ยวแห่งสวงสวรรค์จอมสุลต่านแห่งอาตาลันผู้ปลุกชีพฮีโร่ไททัน ผู้บัญชาท้องฟ้าจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่แห่งผืนทรายไม่หลับไหล แชมเปี้ยนของเทพทะเลทราย ผู้ล้างบางกลุ่มโอเกอร์ ผู้สร้างมหาพีระมิด ผู้เขย่าขวัญทุกชีวิต เจ้าแห่งขอบฟ้าไร้สิ้นสุด เจ้าแห่งเนโครโปลิส ผู้ชิงวิญญาณ ทรราชแด่ผู้โง่เขลา ผู้ถือดาบศักดิ์สิทธิ์แห่งเพทรา ลูกหลานแห่งอูซิเรียน ลูกหลานแห่งเนเฮก ผู้ยิ่งใหญ่ ผู้ไล่ล่าฝันร้าย ผู้ปกป้องเฮราดอันสูงส่ง บิดาของลัทธิแห่งความตาย ผู้เนรเทศนักบวชผู้ยิ่งใหญ่ ผู้บัญชาการสูงสุดแห่งกองเรือวายชน ผู้ปกป้องมหาสุสาน ผู้บงการราชันเหล่าลิช เจ้าจิ้งจอกไร้วิญญาณ ผู้ขับไล่ราชินีนักรบ ผู้ขับรถม้าแห่งทวยเทพ ผู้ไม่รับใช้ ผู้สังหารเรดิทรัส ผู้กวาดล้างสคารับ ที่โปรดปรานของอูซีเรียน ผู้เล่นในกระดานอันยิ่งใหญ่ ผู้ปลดปล่อยสรรพชีวิต เจ้าทะเลทราย นายเหนือหัวเหล่าแมงป่อง จักรพรรดิแห่งเนินทราย ผู้ปกครองชั่วนิรันดร์ของกองทัพแห่งเคมรี เสนาบดีแห่งทะเลทรายอันยิ่งใหญ่ คำสาปแช่งแด่สรรพชีวิต อุปราชแห่งเทือกเขาตะวันออก พัสดีแห่งเนโครโปลิสอันเรืองรอง ผู้แจ้งประกาศที่เหนือทั้งมวล ผู้เรียกสายลมอันขมขื่น นายเหนือพระเจ้า เจ้าแห่งสายธารมอทิส ผู้พิทักษ์แห่งความตาย มหาผู้พิทักษ์แห่งโอเบลิส ดีคอนแห่งแม่น้ำเหือดแห้ง ผู้เบิกเนตรเมื่อไร้ชีวิต แม่ทัพแห่งเพลิงพิฆาต ผู้อัญเชิญพายุทราย นายเหนือเนโครเทค เจ้าชายแห่งเศษซาก ทรราชแห่งอาราบี ผู้ล้างเผ่าพันธุ์พวกผิวเขียว ผู้สังหารนักรบของเทพจอมปลอม ทรราชแห่งเนินทรายทองคำ เจ้ากระดูกทองคำ ผู้ล้างแค้นแห่งความตาย นายเหนือเหล่าซากศพ ผู้ปกครองดินแดนเนเฮก ผู้ตัดพันธะสิ้นกับจาฟ และอีกมากมายมหาศาล จบสักที โอเค คงไม่น่ามีอะไรยาวกว่านี้แล้วละมั้ง